ถ้าคุณเป็นคนสายศิลป์แต่ก็ชอบเทคโนโลยีไปด้วย อยากมีทั้งความคิดสร้างสรรค์และความทันสมัยในตัวเดียว เบอร์นี้คือคำตอบ เบอร์หมายเลข 0xx2369415 เบอร์มงคลเกตพิมพ์นิยม ที่สามารถลุยงานได้ทั้งสองสาย ไม่ว่าจะฝั่งสายศิลป์และฝั่งสายเทคโนโลยี เบอร์เปิดด้วยมหาเสน่ห์สวยหล่อเลือกได้โดยไม่ต้องพึ่งน้ำมันพราย มีความหล่อสวยเซ็กซี่ดึงดูดเพศตรงข้ามทั้งความรักและการเงิน ขยันกล้าลุยใฝ่รู้ใฝ่เรียนฉลาดหลักแหลมสื่อสารภาษาต่างประเทศ ความสามารถด้านเรียนคิดไวทำไวไหวพริบเป็นเลิศ เบอร์นี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการเสริมพลังด้านมหาเสน่ห์ใฝ่รู้ใฝ่เรียนฉลาดหลักแหลมเทคโนโลยีของสวยๆงามๆ อาชีพที่เหมาะสมเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าเสื้อผ้าเครื่องสำอางเครื่องประดับขายออนไลน์ขายสินค้าเทคโนโลยี ถอดพลังทุกคู่เลข 23 เสน่ห์แรงกล้าลุยขยันเก่งเจรจา 36 เสน่ห์แรงสวยหล่อเลือกได้รายได้ดี 69 สายศิลปะรสนิยมดีชอบของสวยงามแต่งตัวเก่ง 94 สายเทคโนโลยีสนใจสิ่งใหม่ข่าวสารไว 41 พูดมีหลักการดูน่าเชื่อถือฉลาดมีไหวพริบ 15 ใจดีมีสมาธิใฝ่เรียนรู้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ชี้เป้าเบอร์มงคล วิเคราะห์เจาะลึกเบอร์ที่ใช่สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเรา เผื่อเบอร์ต่อไปอาจจะเป็นเบอร์ที่ใช่สำหรับคุณ